โอเค สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคน เบิดทุกหม่องทุกบ่อนจ้า สบายดียามมื้อแลงพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาว geum chaysavang ยามมื้อแลง มื้อแลงพี่น้องเอ้ย สาวกึมก็มีโอกาสได้มานั่งลมกับพี่น้องมื้อนี้ พอดีว่ามาแต่เว็นแหน่ ก็เลยได้มานั่งเล่นนั่งลม โอ้ลมกับพี่น้อง FC ทุกคนที่น่าฮักทุกคนเนาะ มื้อนี้สาวกึมก็ขอขอบใจหลายๆ จะมาขอบใจ FC ทุกคนที่สาวกึมมาฮอด มีผู้ติดตามฮอด 10,000 ผู้ติดตามแล้วทุกคน ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนที่ให้กำลังแรงใจสาวกึมเนาะ ถ้าสาวกึมบ่มี FC บ่มีพี่น้องพ่อแม่ทุกคน สาวกึมกะสิบ่มาฮอดจุดนี้ ก็คือย้อนมีกำลังใจเนาะ มีความฮักความเมตตาซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้การติดตามสาวกึมตลอดมา สิ่งใดสาวกึมเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกับ FC พ่อแม่พี่น้องเด้อ สาวกึมก็ขอบใจทุกคนจากใจจริงที่ว่ามาฮอดจุดนี้เนาะ เพราะว่าสาวกึมเคยคิดว่า เจ้าของคือสิบ่มาฮอดจุดนี้ 10,000 ผู้ติดตามไวปานนี้พี่น้อง เพราะว่าเคยคิดว่าตัวเองขอเวลาพิสูจน์ว่าถ้าเจ้าของมักในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดก็คือ YouTube เนาะ สายบุญนี่ ถ้าเกิดว่าสาวกึมฮอดปีหนึ่งขอคน 10,000 คนติดตาม ถือว่าตัวเองประสบความสำเร็จในการเฮ็ด YouTube เพราะว่าสาวกึมตั้งเป้าหมายไว้แบบนั้น แต่พอสาวกึมเฮ็ดมากะบ่ฮอดปีเนาะพี่น้อง ประมาณ 6 เดือนหรือ 7 เดือนนะคะ ถ้าสาวกึมจื่อบ่ผิด ก็คือมีหนึ่งคน 10,000 ผู้ติดตามแล้วพี่น้อง ก็คือดีใจหลายพี่น้อง ขอขอบใจหลายๆ ทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนเนาะ อุปถัมภ์ค้ำชูสาวกึม ถ้าสาวกึมบ่มีพี่น้อง FC ก็คือสิบ่มีมื้อนี้ ถ้าสาวกึมเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยในที่นี้เด้อพี่น้องเด้อ และสาวกึมก็จะปรับปรุงแก้ไขตัวเองไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีไผที่จะเฮ็ดถูกตลอด และก็บ่มีไผเฮ็ดผิดตลอดเนาะ ทุกคนสามารถปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่เราเฮ็ดผิด ถ้าเฮ็ดไปแล้วมีผู้ใหญ่ติเตียนมา เราก็ต้องปรับปรุงตัวเอง เพราะว่าบ่มีไผที่จะฮู้จักตั้งแต่เริ่มต้นเนาะพี่น้อง ทุกคนก็เริ่มตั้งแต่นับหนึ่งจนฮอด 100 เนาะพี่น้องเนาะ หรือจนประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราเฮ็ด เพราะว่าทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์ แล้วก็ปรับปรุงตัวเอง คือกับสาวกึมแต่กี้ เว้าอยู่หน้ากล้องกะบ่เป็นเนาะพี่น้อง แต่ซุมื้อนี้กะ เฮาก็เว้าได้เนาะพี่น้อง เฮาก็บ่เออบ่หยังบ่ย้านเนาะพี่น้อง แต่กี้เฮาเว้าหน้ากล้องเฮาก็ลืม เฮาสิเว้าหยังเฮาก็ไปบ่ถูกเนาะพี่น้อง เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคือจั่งเฮาเฮ็ด YouTube ใหม่ๆนี่ ทุกคนพี่น้องเว้าบ่เป็น ขนาดสาวกึมเป็นแม่ค้าออนไลน์มาก่อน เคยค้าขายมาก่อน สาวกึมก็ยังเออเนาะ ลืมคำเว้าเจ้าของบางครั้งนะพี่น้อง ก็คือเว้าไปได้ 5 นาที 6 นาที เวลาเฮาเว้ากับ เฮาไปช่วยเหลือเขา เฮาสัมภาษณ์เขา เฮาเว้าไปสักพักหนึ่งเฮาก็เออๆ แล้วก็ลืมแหละ จักสิเว้าหยังต่อ เพราะเฮาบ่มีสคริปต์ คือเฮาเว้าไปโลดเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเฮาเฮ็ด YouTube นะ อันนี้ก็คือเว้าสู่ฟัง ดีใจที่ตัวเองมาฮอดจุดนี้ ก็มาโทรหาบ่าวเก้าพี่น้อง ว่าเป็นแนวใดแล้ว พ่อเฒ่าอัปเดตอาการ แล้วก็เพิ่นสิออกมื้อใดเนาะ เดี๋ยวโทรไปหาเพิ่นก่อน เฮาก็สิมาฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สิให้พี่น้อง FC ฟังนำกันเนาะ หรือจั่งใดพี่น้องเอ้ย หรือสิโทรมื้ออื่นบ่ หรือจั่งใด ก็สาวกึมอยากให้พี่น้องได้ฟังนำกันเนาะ แต่ว่าคันสิว่า เอื้อยฮักบอกว่าสิเฮ็ดหยังก็อย่าให้โฟกัสในสิ่งนั้น แต่สาวกึมอดบ่ได้ <laughs> โอเค จะโทรหาบ่าวเก้าลองเบิ่งว่า สายบ่ว่างพี่น้อง สายไม่ว่างค่ะ ทำไงดี สายไม่ว่าง สายบ่ว่างพี่น้อง สาวกึมก็ขอมกขอบใจ FC เบิดทุกผู้ทุกคน เบิดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ที่ให้การสนับสนุนสาวกึมตลอดมาเนาะ จากที่บ่มี FC ซุมื้อนี้ก็มี FC ตัวยง เอ้ย FC คนที่ตามติดเฮาตลอด แล้วก็ดีใจหลายที่เฮามีจุดนี้ ถ้าบ่มามี FC แต่ละคน เฮาก็คือสิบ่ฮอดจุดนี้ บ่มีกำลังใจพี่น้องเอ้ย ก็หลายๆคน หลายๆหม่อง หลายๆบ่อนเนาะ ดีใจหลาย มื้อนี้สิมาอัปเดตรีวิวให้เบิ่ง มีของฝากจากต่างประเทศ จากผู้ใหญ่ใจดี เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้องว่าคืออะไร เดี๋ยวว่าสาวกึมจ่มอยากได้ เพิ่นก็เลยซื้อฝากให้เนาะพี่น้องเนาะ มันคืออะไร มันคืออะไร มาแกะกล่องให้ดูพี่น้องทุกคน แทนแทน มันคือ นาฬิกา ภาษาไทย ภาษาลาวคือว่าโมงนั่นเองพี่น้อง มีโมงอยู่ในมือ ชวบ โค้ช โอ้ ภาษาอังกฤษเต็มเลยพี่น้อง อ่านบ่เป็น บางครั้งก็อ่านบ่ถูก ได้ของจากต่างประเทศ มีใบรับประกันนะคะทุกคน มีกล่อง โอ้ มีหมอนไฮโซขนาด หรูหราขนาด กล่องโมงก็ได้ โอ้ มีคู่มือเนาะ ใบรับประกัน มีนาฬิกา มีถุง แทนแทน ว้าว ว้าว ซ้ำมาใหญ่แท้ ถุงก็ได้ เบิ่ง โค้ช คนทำดีก็ต้องรับรางวัล ว่าซั่น เพิ่นว่า ก็เลยฝากมาให้ ขอบใจหลายๆเด้อ บ่ประสงค์ออกนาม ผู้บ่าวจ้ะ ผู้บ่าวฝากมาให้ <laughs> สีน้ำตาลเนาะ สีน้ำตาล ก็คือมักสี ว้าว งามหลายพี่น้อง โอ้ สีมากเลยพี่น้อง โอ้ มีรหัส มีโค้ด มีอะไรทุกอย่าง ให้เบิ่งนำกัน สีมักสีน้ำตาลทุกคน <laughs> สนใจ ลองใส่ลองเบิ่ง โอ้ สุดยอด สวยมาก สีสวยเลยนะ ชอบมากเลยค่ะทุกคน อุ้ย งาม พี่น้อง งามหลาย มื้อนี้งามหลาย นางก็มักพร้อม โอ้ สีนี้เลย เข้ากับสีผิวเลยค่ะ เอาไว้ใส่ไปถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง แบบลุยๆ สาวกึ่มแบบลุยๆ สายก็สิเป็นสายแบบสายหนังเนาะ ก็สิทนแหน่ ใส่คุ้มดนอยู่ เพราะว่า ว้าว งามพี่น้อง งาม งามมากๆ ขอบใจเด้อ ทางผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อโมงให้สาวกึ่มเนาะ เป็นของขวัญ ขอบใจหลายๆ ขอให้อยู่ดีมีแฮงค่ะ ร่ำรวย ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ โอเค งามหลาย บ่อยากออกสื่อเนาะว่าสื่อไผ <laughs> แต่เป็นผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งเนาะ เพิ่นอยู่ทางอเมริกา เพิ่นซื้อให้ซั่นซะ เพิ่นซื้อให้สาวกึ่ม สาวกึ่มอยู่ในมาโดนแล้ว ก็เลยโค้ด ยี่ห้อโค้ด กับบ่ฮู้เนาะ สาวกึ่มก็บ่ฮู้ราคาเท่าใด เพิ่นก็บ่ได้แจ้งราคามา แต่ถึงสิถูกสิแพง เป็นของขวัญก็ดีใจหลายที่เพิ่นให้เฮามาเนาะ ก็เป็นอีหยังที่ว่าดีใจในชีวิตเจ้าของ แบบมีคนคนนี้ซื้อเครื่องให้ ดีใจ ก็มื้อนี้โอ้ยังหลายเนาะ มานั่งเว้ากัน มาเปิดโมงให้เบิ่ง แล้วก็มาดีใจที่เจ้าของได้ 10,000 ซับสไครบ์ และบัดนี้สาวกึ่มก็อยากเว้าหลายเรื่องอยู่พี่น้อง แต่บางครั้งบางเรื่องก็บ่อยากเว้าไป ย้อนว่าเอื้อยฮัก ก็บ่อยากให้เว้า สิ่งที่ลบๆ สิ่งที่มันเว้าผิดๆ ต่อคนอื่นเพิ่นก็บ่อยากให้เว้า แต่บางเทื่อสาวกึ่มก็คันปากก็อยากเว้า เพราะสาวกึ่มเป็นคนแบบปากไวเนาะ คิดแล้วก็เว้าโลด แต่บางครั้งเพิ่นก็บ่ให้เว้า แต่ก็บ่เป็นหยัง เฮาก็บ่เว้าพี่น้อง เว้าในสิ่งที่มันถูก เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปเปิดกับสว่างสลายบ่นี่ ไวน์ดาลัด ไวน์ ไวน์แดง เอาไปจิบกับสว่างสลายเนาะ ไปเปิดฉลอง สาวกึ่มก็บ่ได้ซื้อเองดอกพี่น้อง หมู่ให้มางานวันเกิดตั้งแต่มื้อนั้นพู้น แต่ก็ยังบ่ได้กิน 24 เมษา เว้ากันกับสว่างสลาย จักหน่อยสิไปกินแกงหน่อไม้นำเพิ่นพี่น้อง กะบ่มีหยังเนาะพี่น้อง ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะที่ว่า ตัวเองกะมาถึงจุดนี้ แล้วกะดีใจกับทุกๆ คนที่ว่าให้กำลังใจสาวกึ่มตลอดมาพี่น้องเอ้ย และมื้อนี้สาวกึมโทรหาบ่ก้าวบ่ติดพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง อยากฮู้ว่าพ่อเฒ่าเป็นจั่งใด แต่ว่าสาวกึมนั่งถ่ายคลิปน้องนุ่นเว้นนี่ เพิ่นบอกแล้วว่าไคแน่แล้ว ออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วเนาะ พ้นขีดอันตรายอย่างนั้นนี่ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ ที่เฮาได้มอบดวงตาให้เพิ่น การมองเห็นก็คือได้บุญกุศลแบบว่าได้บุญกุศลจากการช่วยเหลืออย่างใหญ่หลวงเนาะ เฮาก็บ่คิดหยังหลาย ถึงคนอื่นสิบ่เห็นความดีของเฮา คนที่มาคอมเมนต์ลบๆ ว่าบ่ดี เฮาก็ซ่างเขาเนาะพี่น้องเนาะ สาวกึมคิดว่าคิดดีเว้าดีทำดี เฮาก็เจอแต่สิ่งดีๆ บ่จำเป็นต้องบอก แต่ผู้เขาเห็น ผู้เพิ่นเห็นความดีเฮาก็บ่อึดพี่น้องเอ้ย คือคนทั้งโลกแนมมาทางเฮาเนาะ หมื่นคนติดตาม แนมมาสิให้ฮักเขาเบิดทุกคนกะยาก มีทั้งคนฮักคนซังเนาะ ก็ปล่อยเป็นตามธรรมชาติของกฎเกณฑ์มนุษย์พี่น้องเอ้ย ฉะนั้นกะบ่ได้คิดอิหยังหลาย กะปล่อยผ่านเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เฮ็ดในสิ่งที่เฮาทำ ในสิ่งที่เฮาเฮ็ดให้ดีที่สุด บ่ว่าจะเป็นการงาน การช่วยเหลือ หรือว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ่อนอื่นๆ หรือว่าเฮาสิไปช่วยเหลือคนก็ต้องโฟกัสในงานของเฮาดีกว่าเนาะ ไผสิว่าจั่งใดก็ซ่าง ให้ผลงานเฮาเป็นที่พิสูจน์ดีกว่า คนอื่นสิมาว่าพิสูจน์เนาะ ไผอยากมองจั่งใดก็แล้วแต่เขา สาวกึมก็ปล่อยผ่าน สาวกึมก็ขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดี หรือว่าคนรู้จักกัน FC เป็นหมู่เพื่อนกันอยู่ในทาง Facebook ใน LINE ที่แอดมา ที่เพิ่นติดตามเฮา ให้กำลังใจเฮาตลอดมาเนาะ เพิ่นก็ฮู้ว่าแบบเฮาอยู่จั่งใด เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง แบบเพิ่นบอกสาวกึมว่ามีกำลังใจ บ่ต้องคิดแนมคนที่เขา จั่งสาวกึมเริ่มต้นเฮ็ด YouTube เนาะ สาวกึมอาจสิมีผู้ติดตามส่ำนี้ แต่สาวกึมเฮ็ดดีไปเรื่อยๆ บ่ต้องท้อต้องถอย มื้อหนึ่งเฮาก็สิมีผู้ติดตามเป็นแสน เพราะว่าเฮาเฮ็ดคิดดีทำดีเว้าดี เฮาก็สิได้เจอแต่สิ่งดีๆ เพิ่นว่า คือเพิ่นให้กำลังใจสาวกึมดีหลายเนาะ ถึงเพิ่นสิบ่มีเงินมีคำให้เฮาก็อย่า เพิ่นก็บอกว่าให้เฮามองคนที่ด้อยกว่าเฮา อย่ามองคนที่เขามีกว่าเฮาเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาแนมคนที่มีกว่าเฮา เฮาจะเมื่อยจะท้อในการเฮ็ดเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาอย่าไปแนมในสิ่งที่เขามีกว่าเฮา แต่เฮาต้องแนมคนที่ด้อยกว่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะ และเฮาสิภูมิใจในสิ่งที่เฮาเฮ็ดเนาะพี่น้อง กับเอื้อยฮักสาวกึมก็ให้คติ ให้สติปัญญาสาวกึมเนาะ การเว้าการจาการติชมสาวกึมตลอด เพิ่นเป็นโคชชิ่งที่ดีหลาย <laughs> เพิ่นเป็นโค้ชให้สาวกึม เอื้อยเพิ่นอยู่ทางอเมริกา มีระดับการศึกษาสูงเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเพิ่นเว้าหยังนี่เพิ่นก็สิบอกสาวกึมตลอด ให้ mindset ที่ดีกับผู้หญิงเฮา ความคิดหลายๆ อย่าง ที่เฮาเป็นผู้หญิงเฮาต้องแบบรู้จักทำมาหากิน รู้จักเลี้ยงตัวเองเนาะ หลายๆ สิ่งหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มี YouTube เฮาก็บ่จักกันเนาะพี่น้อง ก็ดีใจหลายที่เฮารู้จักกันกับเพิ่นทาง YouTube พี่น้องเอ้ย มี YouTube ให้รู้จักกันกับเพิ่น มีช่อง YouTube ก็ได้ติดต่อหากันเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆภาคส่วน หลายๆหม่อง หลายๆบ่อน สาวกึ่มก็มีความสุขเนาะในการที่เฮ็ด YouTube ทุกมื้อนี้ มียอดวิว มีผู้ติดตาม แล้วก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุนหลายๆภาคส่วน ก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกมีแฮงผลักดันหลายพี่น้องเอ้ย เจ้าของจากที่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ก็บ่คิดว่าตัวเองสิเฮ็ดได้ ก็ย้อนพระคุณความฮักของ FC ทุกคนแหละพี่น้อง ก็ให้ตัวเองไต่เต้าได้มาถึงขนาดนี้เนาะ คิดว่าตัวเองก็บ่หยุดพัฒนาเจ้าของเนาะ เฮาอาจจะสำเร็จในสายค้าขายมาในระดับหนึ่ง ก็บ่ได้ร่ำได้รวยดอกพี่น้อง ก็พออยู่พอกิน แต่เฮาก็มาหันมาเฮ็ด YouTube ก็คือแบบมีความสุข มีความสุขในสิ่งที่เฮาได้แบ่งปันคนอื่นเนาะ ผู้ทุกข์ยาก ผู้ยากไร้ เฮายังมีรถ มีเฮือน มีอาหารการกิน มีเครื่องนุ่งห่มที่ดี ตื่นเช้ามาฮู้ว่า เออ มื้อนี้สิกินหยัง สิไปไส แต่คนบางคนเขาขาดแลงแกงขาดหม้อ แนมหาอิหยังก็บ่มี เฮาได้ไปเติมเต็ม ได้ไปเป็นผู้แบ่งปันให้เขา เฮาก็มีความสุขพี่น้อง อย่างน้อยเฮาก็ต่อชีวิต ต่อลมหายใจให้เขา ถึงบางคนแบบมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ เขาไปซ่อยเหลือบ่เนาะ คือน้องพ่อสาวน้องไอเดียเพิ่นตาบ่เห็นหุ่งเนาะ สาวกึ่มก็ฮู้ว่าหลายๆคนเข้าไป YouTube ก็บ่เคยถามเพิ่นว่าพ่อเฒ่าเจ็บตาบ่ ไปเปลี่ยนเลนส์ตาบ่ ไปผ่าตัดสายตาบ่ ไปหาหมอบ่ ก็บ่มีไผถาม สาวกึ่มก็เลยให้ความสนใจที่พ่อเฒ่าน้องไอเดียเนาะ ซ่อยเหลือเพิ่นในด้านนี้เนาะพี่น้อง แต่บางคนก็ยังคิดลบๆกับสาวกึ่มนะพี่น้องเอ้ย บางก็บ่เข้าใจเป็นหยังเขาต้องคิดลบกับคนอื่นเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเขาอาจจะมีปมด้อยหรืออิหยังสักอย่างหรือบ่ จึงมาแบบบ่อยคนอื่นพี่น้อง แต่ทางสาวกึ่มนี่บ่เคยมีปม บ่เคยมีปม บ่เคยคิดลบกับไผเนาะ ไผได้ดีก็ดีใจนำ ไผประสบความสำเร็จสาวกึ่มก็ดีใจนำเขา สาวกึ่มบ่เคยอิจฉาอย่าลืนไผพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาแสดงความยินดีกับคนอื่นน่ะ คือถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะ คนเฮาทุกมื้อนี่อยู่บ่ได้ฮอด 100 ปีดอกในโลกนี้นะ อยู่ได้ฮอดสูงสุดก็อายุยืนเขาบ่ 70 ปีพี่น้อง นอกนั้นก็ล้มหายตายจาก แล้วก็เอาไปหยังไปบ่ได้ในโลกนี้ ทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นแค่ของชั่วคราวเนาะพี่น้อง เฮาเอาหยังไปนำบ่ได้ เพราะฉะนั้นทุกมื้อนี้ที่เฮาเป็นมนุษย์ เฮาก็อยากแบ่งปันคนที่ทุกข์ยาก ให้ความช่วยเหลือคนอื่นที่ด้อยการช่วยเหลือ คือแบบขาดแคลนเนาะพี่น้อง คือตัวอย่างนุ่นก็มีปัญหา ก็เข้าไปช่วยเหลือ ให้การแบ่งปันสนับสนุน ก็ดีใจมีความสุขที่ได้เห็นรอยยิ้มของน้อง แล้วก็ได้เห็น FC ที่ FC ช่วยเหลือเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้เป็นส่วนหนึ่งแบ่งปันก็ดีใจหลาย และทางเอื้อยฮักกันแนะนำเฮามาก็ดี เป็นห่วงเป็นใยเฮาในการเข้าไปช่วยเหลือ เพิ่นก็บอกให้เซฟตัวเอง บ่ให้ไปอันนั่งลมกับพ่อเพิ่น เพราะว่าพ่อเพิ่นก็บ่มีสติ หรือว่าถ้าเกิดเป็นหยังขึ้นมา เฮาก็แก้ไขบ่ได้เนาะ มันเป็นอิหยังที่เสี่ยง เฮาเป็นผู้หญิงนะพี่น้อง นางกึ่มนางร้ายนางวาง และเป็นหน่วยกล้าตาย <laughs> พี่น้อง กับมื้อนี้สาวกึ่มถ่ายคลิปแหละ สาวก็มีความสุขในการแบ่งปัน มื้อนี้ก็พากันไปหาหน่อไม้หน่อตอกมา มื้อนี้ก็พากันมาพี่น้อง ก็ม่วนซื่นในการแบ่งปัน หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ได้เฮ็ด YouTube ก็ได้เปิดโลกกว้าง ได้เห็นสิ่งใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือจากที่สาวกึ่มเป็นคนที่มักส่วนหลายก็บ่ได้อิหยังเฮ็ดหยังเพื่อสังคมเนาะ ก็คือจะเขามีความสุขไปกินไปเล่นไปเที่ยว แต่พอมาเห็นคนที่ทุกข์ยากลำบาก มีปัญหาเฮาได้ไปแบ่งปันได้ช่วยเหลือเฮาก็มีความสุขเฮาก็ม่วนไปอีกแบบพี่น้องเอ้ย เมื่อยเมื่อยได้ไปตามมื้อพอกลับมานอนพักผ่อนตื่นเช้ามาก็ไปอีกตื่นเช้ามาก็อยากไปอีกอยู่บ่ได้ก็คือไปช่วยผู้อื่นเนาะแบ่งปัน การช่วยเหลือก็คือแบบดีใจหลายพี่น้องจักสิบอกว่าจังไดบ่มีคำใดบรรยายพี่น้อง แต่นี่ก็เมื่อยแต่ก็ยังสู้อยู่เนาะ ก็กลับมาก็สู้ต่อพักผ่อนตื่นเช้ามาก็หายเมื่อยก็ไปต่อช่วยเหลือต่อพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่หยังหลายมาดีใจขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนแล้วก็มาเปิดกล่องของขวัญพี่น้องสาวกึมได้โมงงามบ่ ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์สาวกึมแหน่ สาวกึมคือว่าคนอื่นเฮ็ดได้เฮาก็ต้องเฮ็ดได้เนาะแสนวิวอยู่บ่ไกล แสนผู้ติดตามนะพี่น้องแสนซับความหวังของสาวกึม <laughs> ให้ความหวังเจ้าของ คือจังได๋ก็ ความพยายามอยู่ไสความสำเร็จอยู่ที่นั่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่หยังหลายเดี๋ยวสิไปกินแกงหน่อไม้แล้ว คลิปนี้พี่น้องเขามาฟังมาเบิ่งกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจสาวกึมแหน่เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง คลิปนี้สาวกึมก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะพี่น้อง โอ้ติดแล้วบ่ข่าวติดแล้วมาบ่ข่าวพี่น้องจะมา โทรหาเบาเก้าจะได้รู้ว่าเป็นยังไง ทำไมไม่รับสาย สงสัยมันไปกินข้าวพี่น้อง
ฮัลโหลสบายดี
สบายดีเบาเก้า
โดย
โอเคสาวกึมเดี๋ยวนี้เป็นจังได๋พ่อเฒ่าน่ะ
เออ เป็นจังไดตอนนี้เพิ่นก็หมอเพิ่นมีแต่ให้นอนอยู่ก็คือแบบ
เพิ่นฮู้เมื่อแล้วบ่
เมื่อยแล้ว
อ๋อกินข้าวกินน้ำได้ปกติแล้วบ่
โดยกินข้าวแต่เพิ่นให้กินแนะนำให้กินข้าวต้ม
กินข้าวหยังเกาะ
ข้าวต้ม ข้าวเปียกหั้นนะ
ข้าวต้มอ๋อแนวอ่อนๆเนาะธรรมดาเพราะมันยันกระทบกระเทือนเนาะ
โดยโดย
อันน่ะเพิ่นบอกว่านอนพักฟื้นจักมื้อมื้อใดเพิ่นให้กลับ
มื้ออื่นเช้าสิได้กลับนะ
ประมาณจักโมง
8 โมงครับ
อ๋อ8 โมงคือข้อยไปหา8 โมงได้เลยเนาะ
โดยโดยโดย
เพราะอยากรู้ซั้นแหละว่าเพิ่นให้ออกมื้ออื่นบ่หรือว่าให้เพิ่นนอนให้นอนต่อเราอยากรู้หั้นนะก็เลยโทรมาหาเจ้า
อ๋อ
เป็นจั่งใดเมื่อคืนนอนหลับอยู่บ่อยู่โรงหมอน่ะ
ก็หลับๆตื่นนั่นแหละครับ
มีเตียงนอนอยู่บ่หรือว่าจั่งใดหรือเตียงเต็ม
เตียงเตียงมีเตียงนอนอยู่
มีเตียงว่างเนาะ
โดย
แต่อยากหัวนะโอ้ยว่าคิดในใจว่าแนมมาปะบ่ก้าวหันหลังสิว่าเพิ่นสิค่อยแล้วอยู่กับสองคน <laughs> ตัวเองก็
บ่เป็นหยัง
ใครอยู่ดอกมีหมู่แตกบึ้มๆอยู่เนาะหลายคนรอผ่าตัดเนาะ
แม่น
โอเคโอเคมื้ออื่นเจอกันซะ
โดยโดยโดยครับ
โดยสบายดี โอ้พี่น้องดีใจกับพ่อเก้าเนาะมื้ออื่นก็ออกมาได้แล้วพี่น้องก็ดีใจกับเพิ่นเนาะสาวกึมกะ ฝากพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจสาวกึมแน่เนาะกดแชร์ให้สาวกึมแน่ติดตาม ขอบบุญขอบคุณหลายๆคนที่ให้กำลังใจสาวกึมตลอดมาสาวกึมจักสิว่าคำใดเลยพี่น้องเอ้ย เว้าไปกะ บ่มีคำสิเอามาขอบคุณแล้วขอบใจแล้วเนาะกะสิลาความพี่น้องส่ำนี้ก่อน พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สาวกึมก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี